สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมในย่านของพระราม 9 และถนนจตุรทิศแห่งนี้ค่ะ ซึ่งคอนโดมิเนียมที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ ชื่อว่าคอนโดมิเนียม The Mark รัชดา แอร์พอร์ตลิงค์ค่ะสำหรับโครงการนี้น่าอยู่มากๆเลย บรรยากาศภายในโครงการเงียบสงบค่ะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีทั้งสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ยังมีมินิมาร์ทค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วย และสำหรับภายนอกโครงการนี้เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนพระราม 9 ค่ะ หรือว่าใครจะเดินทางนะคะ ผ่านช่องทาง MRT ค่ะ ก็สามารถเดินทางได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานี MRT นะคะ อย่างเช่นนะคะ ที่ใกล้สุดเลยก็เป็นพระราม 9 ค่ะ หรือว่าจะเป็น MRT เพชรบุรีค่ะ และอีกหนึ่งการเดินทางที่สะดวกสบายเลยก็คือ Airport Link มักกะสันนั่นเองค่ะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไงนะคะ เชื่อว่าอยากจะชมกันแล้ว เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้โบก็กดลิฟต์ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันค่ะ อยู่ที่ชั้น 18 นะคะ ห้องเลขที่ 189/285 ค่ะ ในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับในห้องนี้นะคะ เราเดินเข้ามาค่ะ เราจะเจอกับครัวก่อนเลยที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือจะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่กว้างค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ ในส่วนของห้องครัวค่ะ ด้านนี้นะคะ เราก็จะมีการ built in furniture ให้อย่างครบครันเลย ซึ่งคุณสามารถทำครัวได้จริงค่ะนะคะ แล้วก็สามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมอย่างตู้เย็น หรือว่าจะเป็นไมโครเวฟก็ได้ค่ะ ที่ถัดกันมาเลยนะคะ อีกหนึ่งพื้นที่ว่างที่โบบอกว่าสามารถวางเป็นโซฟาหรือว่าทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น หรือว่าห้องรับแขกก็ได้ค่ะ และก็อีกหนึ่งห้องนะคะที่เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งขวามือของตัวห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็สามารถเชื่อมต่อไปกับห้องนอนได้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันต่อเลยค่ะ สำหรับห้องนอนที่นี่นะคะ กินพื้นที่ห้องได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบ่งสัดส่วนได้อย่างดีเลย ห้องนี้สามารถ built in furniture ได้เลยนะคะ อย่างที่มีมาให้ก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้า 3 บานนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้อย่างเยอะเลยค่ะ ถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะมีที่นอนมีเตียงให้เลย เรียกว่าห้องนี้ถือกระเป๋าเข้ามาพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ และที่ติดกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างค่ะ ที่เป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆ สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้ด้วยค่ะ และสำหรับในห้องนอนนี้นะคะ จะมี 1 ประตูที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำได้ค่ะ ห้องน้ำสำหรับห้องชุดนี้นะคะ จะมีแค่ห้องเดียว แต่ว่าเขาจะมีประตูเข้าออกได้ 2 ทางด้วยกันค่ะ จะเข้าออกจากบริเวณตัวห้องก็ได้ หรือว่าในห้องนอนก็ได้ ส่วนด้านในห้องน้ำนะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้ง มีห้องอาบน้ำแยกให้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับมุมรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ อย่างโซฟาตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถนะคะวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่น ชั้นวางทีวี หรือว่าตู้โชว์เพิ่มเติมก็ได้ ที่สำคัญเลยนะคะวิวห้องนี้ค่ะ จะติดกับระเบียงแบบนี้นะคะ คุณสามารถออกไปรับชมวิวได้ ซึ่งเป็นวิวนะคะที่ติดกับทางด่วนวิวดีมากๆ แล้วก็ด้วยบรรยากาศที่เราอยู่ชั้น 18 แบบนี้ อากาศดีมากๆเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียม The Mark รัชดา-แอร์พอร์ตลิงค์ เริ่มต้นบริเวณอนุสาวรีย์ชัย ขับไปทางถนนพญาไท 750 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยา ขับตามทางต่อไปอีกประมาณ 3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ The Mark รัชดา Airport Link ที่นี่ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ ต้องเรียกว่าครบครันจริง ๆ ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการหรือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใครอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ อยากจะมาชมสถานที่จริงค่ะ ติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และโบไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ เรายังมีคอนโดมิเนียม และก็ยังมีบ้านจะเป็นบ้านทาวน์โฮมหรือว่าบ้านเดี่ยวให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าคุณผู้ชมอยากจะชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมในย่านไหนพิมพ์มาบอกโบได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ